กำเนิดเด็กหญิงวี ณ หมู่บ้านโบราณแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนปัจจุบัน ทารกน้อยได้ถือกำเนิดขึ้นมาในครอบครัวคหบดีท้องถิ่นอันมีเชื้อสายชาวมอญแห่งเวียงเกาะกลาง ซึ่งเมืองโบราณนี้ผมจะเผยแพร่ในคลิปต่อๆไปนะครับ เมื่อทารกน้อยมีอายุได้ 3 เดือน ได้มีพญานกตัวหนึ่ง เชื่อว่าพระอินทร์เป็นผู้บันดาลหรือจงใจ มันได้บินโฉบลงมา แล้วคาบเอาทารกน้อยขึ้นไปสู่ฟากฟ้า บินวนไปมาเหนือยอดดอยสุเทพปัจจุบัน ในขณะนั้น สุเทวฤาษีที่บำเพ็ญตบะอยู่บนยอดเขา เมื่อเห็นนกคาบเด็กทารกอยู่ จึงใช้อิทธิฤทธิ์ของตนดลบันดาลให้นกยักษ์ตัวนี้ปล่อยเด็กลงมา แล้วต่อมาท่านจึงได้รับเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรม โดยให้ตั้งชื่อว่าเด็กหญิงวี เนื่องจากขณะล่วงลงมาจากฟ้าฤาษีได้เอาพัดรับเอาไว้ ในภาษาถิ่นวีแปลว่าพัดครับ เมื่อครั้งยังเป็นเด็กน้อย เหล่าพญาวานรก็คอยเป็นพี่เลี้ยงและคอยดูแลให้ เนื่องจากฤาษีเป็นนักบวช เด็กน้อยนางได้ร่ำเรียนสรรพวิชาต่างๆจากสุเทวฤาษีจนเชี่ยวชาญ ฤาษีท่านได้ตรวจดูโชคชะตาก็ทราบว่าบุตรบุญธรรมของท่านคนนี้เป็นผู้ที่มีบุญวาสนาสูงยิ่งนัก ในอนาคตจะได้เป็นถึงจอมกษัตริย์ เป็นผู้ปกครองบ้านเมืองใหญ่โตในภายภาคหน้า จึงตกลงใจจะส่งเด็กหญิงไปสู่เชื้อพระวงศ์แห่งอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เมื่อถึงเวลาอันควร จนต่อมาเด็กหญิงวีมีอายุได้ 13 ปี สุเทวฤาษีก็ได้เนรมิตแพลำหนึ่งขึ้นมา แล้วส่งเด็กหญิงวีนั้นขึ้นแพโดยล่องลงใต้ไปตามแม่น้ำปิงปัจจุบัน ไปพร้อมกับพญากากะวานรและเหล่าบรรดาบริวารอีก 35 ตัว ทั้งยังฝากฝังพญาวานรว่าให้ไปกราบทูลเจ้ากรุงละโวว่ากุมารผู้นี้ในอนาคตจะช่วยท่านกำจัดศัตรู